สวัสดีครับมาพบพอทีมงานสร้างอุ๋ยเก่าครับผม วันนี้ครับมาลากรถไถครับภารกิจลากรถไถครับ L5018 ครับ มื้อนี้อยู่เลาะบ้านครับทำการแสดงอยู่เลาะบ้านมื้อนี้ อยู่ที่บ้านน้ำค่ำครับ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับรถไถครับ ติดหน่อยติดหลายครับกิ่งกลางหาสร้างอุ๋ยได้เลยครับ 087 874 9987ติดหน่อยติดหลายครับโทรปรึกษาหารือครับจ้างไม่จ้างไม่ว่ากัน นี่ครับ ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวเขาห่างหายแล้วครับผม สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว ต่อไปก็ฤดูการทำนาครับนาปัง นี่ครับรถไถครับผม ติดหน่อยๆครับแต่ว่าเอามูลมาลากแล้วมันบ่ขึ้นครับ สร้างอุ่ยแล้วสายมาทันทีครับผม รถของป๋าล้านครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวบ่ต้องเข้าเกียร์เด้อ
อ่า
เข้าเกียร์แล้วมันอาจสิเฮ็ดให้แบบ เป็นโค้งเป็นขาดมันมีปัญหาเดี๋ยวสร้างอุ้ยดึงขึ้นให้ครับแบบคันนี้บ่ต้องออกแห้งเลย
อ่า อ่า
ขึ้นไปแล้วต้องรับจ้างในตัวบ่แม่นเอาขึ้นไปแล้วไปซ่อมนี่บ่ไหวครับบ่ไหว
อ่า
แบบนั้นอย่าประพฤติครับ นี่ครับติดหน่อยติดหลายครับกิ่งกลางหาสร้างอุ้ยครับรับสายทันทีครับผม มื้อนี้อยู่เลาะบ้านครับ เดินทางมาหากิโลครับผม ช่วงเกี่ยวข้าวขับรถไป100 กิโลครับเพื่อสิเฮ็ดงานงานหนึ่งครับ บ่ธรรมดาครับ นี่ครับอยู่เลาะบ้านครับผม ทีมงานสร้างหุ่ยออกมาครับ ซอยเหลือพี่น้องคือเก่า แต่ว่าโทรหาครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลไปให้ได้เบิดครับ
เดี๋ยวก็ล่มดอก
มาครับนี่ครับดึงใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับ เอาใกล้ๆเลย มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆสร้างอุ้ยอาจสิบ่ได้เว้าเด้อครับเพราะว่าเทิงขับรถครับเทิงอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อ้าว คือสติถามว่าคือเงียบแต่เนาะคือบ่เห็นเว้านะครับเพราะว่าสร้างอุ้ยขึ้นขับรถครับผม
ระวังมันล่มเด้อน่ะล่มบ่ โอ้ ออกข้าวสอบไหนน้องกู
ขึ้นมาไปที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับทางด้านรถวินครับจอดรอครับ จอดรอจนกว่าเพิ่นสิปั่นแล้วครับอันติดอีกครับช่างอุ้ยดึงอีกครับดึงฟรีครับ จ้างมาแล้วครับซอยจนถึงงานแล้วหมดแล้วครับผม เมื่อนี้ ภารกิจดึงรถไถครับ ปั่นหน้าครับเฮ็ดหน้าปังครับผม เขาราคาดีครับปีนี้ รถวินของเราจอดรอเลยครับ ปีหน้าฟ้าไหมครับ มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเข่าครับรถแมคโครติดลมตกสาตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ 087 874 9987 ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ กิ่งกลาง หาช่างอุ้ยได้เลยครับ พร้อมรับสายตลอด24 ชั่วโมงครับผม ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ นี่ครับลุยเลยครับขึ้นมาแล้วครับลุยครับ มาแล้วครับ ดินลมครับเดี๋ยวรถวินมาเฝ้าเลยมานี่ ไปเลย ปลอดภัยแน่นอนครับผมใส่บริการทีมงานสร้างอุ้ยครับ ปลอดภัยหายห่วง บ่เสียเวลาครับรับจบในที่เดียวครับผมไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ฝากน้ำพีน้ำนองครับผม บ่ขึ้นบ่เงินครับบ่หนีงานพร้อมครับผม อ้าว ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม